ผักโขมผักใบเขียวที่หลายคนรู้จักดี แต่รู้ไหมว่าจริง ๆ แล้ว มันเต็มไปด้วยประโยชน์แบบจุกๆเลยค่ะ ผักโขมมีแคลอรี่ต่ำมาก แต่แน่นไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน เค ธาตุเหล็กแคลเซียม และแมกนีเซียมเรียกว่าเป็นผักที่ช่วยทั้งสายสุขภาพสายไดเอทและสายเพิ่มพลังแบบครบเครื่องที่สำคัญ ยังอุดมด้วยลูทีน และซีแซนทีน สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงดวงตาลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมอีกด้วย ผักโขมยังดีต่อหัวใจ เพราะมีไนเตรตธรรมชาติที่ช่วยให้หลอดเลือดทำงานดีขึ้นความดันลดลงแบบนุ่มๆ ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดสมดุล และยังมีไฟเบอร์สูงช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นใครท้องผูกบ่อยๆ น่าจะชอบเลยค่ะ เมนูจากผักโขมก็หลากหลายมากทั้งผัดกระเทียมหอมๆสลัดสดแบบเบาสบายผักขโมกชีสแบบล้นความฟิน สมูทตี้เขียวๆ หรือจะใส่ในซุป และแกงก็อร่อย และเพิ่มประโยชน์ได้ดี แต่มีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะผักโขมมีออกซาเลตค่อนข้างสูง ซึ่งอาจลดการดูดซึมแคลเซียม และไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นนิ่วในไต โดยเฉพาะนิ่วแคลเซียมออกซาเลตนอกจากนี้วิตามินเคในผักโขมก็สูงมากคนที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดควรกินอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำแพทย์ค่ะ วิธีง่ายๆ เพื่อลดความเสี่ยงคือปรุงผักโขมก่อนกินเช่นต้มผัด หรืออบจะช่วยลดปริมาณออกซาเลตลงได้ล้างให้สะอาดเพื่อลดสารตกค้างแล้ว ทานสลับกับผักใบเขียวอื่นๆ จะดีที่สุดค่ะ ผักโขมผักดีที่ประโยชน์แน่น แต่ถ้ากินอย่างเหมาะสมรับรองว่าช่วยให้สุขภาพแข็งแรงได้จริงเลยค่ะแล้วคุณล่ะ ผักโขมกินดีไหมนะ